โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสปอยอัปเดตหน้าของเกม Jujutsu Infinite แบบสั้นๆ หรือยาวๆ ไม่รู้แต่เราไปดูกันก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วย และเราไปดูกันว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน let's go โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในที่สุดมันก็มาถึงวันนี้ วันที่เขาจะอัปเดตแล้วนะครับ ทุกคนก็คลิปนี้เนี่ยผมจะรีบตัดรีบลงภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่เขานั้นอัปเดตเจ้าตัว patch ใหม่ เรียกว่า patch ไหมเพราะว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้อัปเดตมาทั้งหมดแบบทีเดียวตุ้มตามนะครับ ก็น่าผิดหวังอยู่เล็กน้อยนะ แต่เขาก็ปล่อยของออกมาให้เราเล่นก่อนไม่ให้เราเบื่อก่อนนะครับ แต่ผมก็ผิดหวังนิดหน่อยที่เขาไม่ได้ปล่อยมาเยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปฟังกันเลยว่าสิ่งที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันมีอะไรกัน ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เขาได้อัปเดตมาก็จะเป็นฟูกะกับตัวของเมกามารุนะครับ หรือพับเพตอ่ะนั่นแหละมันน่าจะเป็นสกิลของเมกามารุนะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่สกิลฟูกะดีกว่าที่เขาอัปเดตมาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าสกิลนี้นะครับ มันจะใช้ได้แค่ในโดเมนเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำการ chanting skill ด้วยนะ ถึงจะใช้ฟูกะเท่ๆแบบนี้ได้ครับ คือมันจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่มันยิงมโหรากานะครับ แต่มันตอนที่มันยิงใส่พี่ชายของยูจินั่นแหละครับ มันคือฟูกะขั้น ultimate สุดนะ แล้วก็อย่างต่อมาที่เขาบอกเนี่ยไอการที่เราจะได้เจ้าสกิลนี้มาเนี่ย เราจะต้อง unlock ผ่านเนื้อเรื่องพิเศษของเขานะครับ ใน map ด้วยถึงจะได้เจ้าสกิลฟูกะนี้มา และอย่างต่อมานะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเจ้าตัวสกิลของเมกามารูนะครับ ก็คือมันจะเป็นสกิลของไอ้เจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ย ตัวนี้แหละ และอย่างต่อมาที่เขาจะอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือ Game Pass Trading ซึ่งผมมองว่าการที่เขาอัปเดต Game Pass Trading เข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเกี่ยวกับการเทรดเนาะ เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยมันเป็น CK Fast Work นะครับ ตอนนี้มันเทรดได้กำไรจนมันได้หลายอย่างแล้วในการไปเทรดเนี่ย โอเค แล้วก็อย่างต่อมาที่เขาจะทำการอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือ Quality of Life ซึ่งเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดนะ แต่นี่เป็นแค่สปอยเล็กๆน้อยๆว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแก้ bug fix นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ ว่าเขาเนี่ยจะอัปเดตอะไรที่แบบเข้ามา เอ้ย พูดมึนจังอะต้องมาดูกันว่าเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้าง ต้องพูดอย่างนี้สิ แล้วก็สิ่งที่เขาได้เขียนโน้ตเอาไว้สั้นๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ เขาบอกว่าบอสที่อยู่ใน Sneak Peek หรือเจ้าตัวบอสของโกโจเนี่ยที่เป็นในโกโจร่างชั่ว เขาบอกว่าจะไม่ได้เข้ามาในอัปเดตนี้ เพราะว่ามันยังต้องการการปรับปรุงอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แต่เขาสัญญาว่ามันจะมาแน่ในอัปเดตหน้านะครับ หลังจากอัปเดตนี้ แล้วก็จะมีการเพิ่ม Level Cap ของเราด้วยนะ ก็คือนี่ตรงฝั่งนี้ของเราเนี่ยเขาจะเพิ่มให้มันมากขึ้นนะครับ จาก 420 อาจจะเป็นสัก 500 หรือ 600 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจต้องรอดูอัปเดตหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะครับ แผนของเขาเนี่ยที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยตามมาเนี่ยก็จะมี Six Eye Calamity นะครับ ก็น่าจะเป็นเจ้าตัวบอสโกโจนี่แหละ ถ้าไม่ผิดอะไรนะ แล้วก็จะมีโหมดเกมใหม่เดี๋ยวผมพาไปดู น่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ก็คือ Exchange Event ที่จะเข้ามาในอัปเดตหน้าของอัปเดตหน้า ไม่ใช่อัปเดตนี้นะ ก็คือหน้าของหน้าไปอีกอะแล้วก็จะมีเรื่องของ Faction ก็คือองค์กรครับ ซึ่งเราสามารถเลือกองค์กรของเราได้เนี่ย อยู่ที่ประมาณตรงนี้มั้ง นี่ อันนี้เขาก็จะอัปเดตให้เราเลือกองค์กรได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอติดตามอีกทีเนาะว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับอัปเดตหน้าของอัปเดตหน้าใช่ประมาณนี้ ซึ่งเขาได้บอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่เขาจะอัปเดตเนื้อหาทั้งหมดเข้ามาตุ้มเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะครับเขาเลยอาจจะแบ่งทยอยทีละอัปเดตอัปเดตอาจจะไม่ได้มาแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะประมาณนั้น เพราะว่าการที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกันทีเดียวเนี่ยมันใช้เวลาในการแก้ปัญหานานนะครับเขาเลยเลือกที่จะปล่อยเป็นทีละ part ทีละ part ไปประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับ skill เป็น trailer ของเขานะครับว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
ソードオプションブースト。
ดังไปไหม อุ้ย skill เมกามารุโคตรเท่อะทุกคน
領域展開。
อันนี้ก็น่าจะเป็น skill ฮูกา
領域展
สำหรับ teaser ที่เขาปล่อยออกมาของสกิลฟูกะแล้วก็ตัว puppet นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่แบบเฟี้ยวๆบ้าง เมื่อกี้เราก็จะเห็นอันนี้ใช่ไหมที่เป็นสกิลของเมกามารุเนี่ย น่าจะมีสกิลระเบิดพื้น 1 อันละ แล้วก็สกิลเสก Autobot ซึ่งผมไม่รู้ว่า Autobot เนี่ยมันทำอะไรได้ เดี๋ยวต้องรอมันอัปเดตเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวให้ดูกัน แล้วก็จะมีสกิลปล่อยไฟอะไรกันนี้นะ โอเค น่าจะคร่าวๆประมาณ 4-5 สกิลไหมทุกคนเท่าที่ผมดูแล้วอะประมาณ 4-5 สกิลนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าอัปเดตจริงเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่า โอเค แล้วก็มาดูส่วนสกิลฟูกาที่เขาอัปเดตเข้ามาไหนอยู่ไหนเอ่ย นี่โคตรเท่เลยอะอย่างสุดเหมือนว่ามันจะทำลายโดเมนด้วยหรือเปล่า การที่เราใช้ฟูกะโหแต่ระเบิดโคตรอลังการ โอเคสำหรับอัปเดตที่ผมจะสปอยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แหละครับทุกคน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหน้าหลังจากที่เขาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีเนาะว่ารายละเอียดที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยมีอะไรกัน แต่คลิปนี้ก็น่าจะเป็นน้ำย่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บาย